ที่ไปเชื่ออย่างนั้นแสดงว่าไม่ใช่ชาวพุทธ นะ เพราะชาวพุทธเราต้องเชื่อเรื่องกรรม เชื่อเรื่องการกระทำมากกว่า เห็นไหม ไม่ใช่ไปขอ เห็นไหม ถ้ามันไปขอได้ไปอธิษฐานขอได้โอ้ยกูฮะเกลียดไอ้นี่กูขอให้มันตายซะอย่างเงี้ยมันก็ตายอย่างเงี้ย เอ้ย กูอยากได้เมียไอ้นี่กูก็เกลียดกูก็ขอเมียไอ้นี่ซะอย่างเงี้ย ก็ได้อย่างเงี้ยวุ่นวายใจหาเลยกูว่าเหลือคนไม่กี่คนละมั้งกูว่าเพราะความคิดมันคิดอยู่ตลอดเวลา ฮะ เห็นไหม เราต้องพูดถึงความเป็นจริงตอนนี้เลยอ้าวอเมริกาเขาไม่มีครูกายแก้ว เขาก็ร่ำรวยอยู่ไม่ใช่เหรอ ฮะ สิงคโปร์ จีนอะไรเขาก็ไม่มีเขาก็ร่ำรวยอยู่ไม่ใช่เหรอ ฮะ ถ้าไป วิงวอนร้องขอน่ะเรียกว่าไม่ใช่พุทธ พุทธะเนี่ยเราต้อง เชื่อเรื่องกรรมคือการกระทำของเราทำดีๆทำชั่วๆประมาณนี้ สำหรับจะมาถามเรื่องว่าครูกายแก้วเป็นใครกูก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะว่ากูไม่ใช่ญาติเขา จริงไหม จะมีจริงไม่มีจริงไม่เกี่ยวกับกูเลย ฮะจริงไหมล่ะ มันคงไม่มีละมั้งคนจะมีปีกอย่างนั้นนะ มีแต่ในหนังนั่นแหละ ฮะ จริงไหมล่ะ ถ้าพูดเรื่องศาสนาพุทธทีเนี้ย เรามาพูดถึงเรื่องศาสนาพุทธ ถ้าเห็นภาพอย่างที่เขาส่งมาครูกายแก้วเขาเรียกว่าอสุ รกาย อสุรกายเนี่ย อยู่ในภพไหนล่ะ อยู่ในนรกสี่ใช่ไหม นรกเนี่ยสัตว์เดรัจฉานเนี่ยนรกชั้นที่หนึ่งที่ใกล้มนุษย์หมูหมาเป็ดไก่เนี่ยวัวควาย นี่ ยังอยู่ใกล้มนุษย์ยังน่ารักกว่าเห็นไหมแมวหมาอย่างเงี้ยแม้มีคนเลี้ยงเยอะปลาสวยงามอย่างเงี้ยนี่สัตว์นรก แต่อสุรกายเป็นสัตว์นรกชั้นที่สองเลยนะ ถ้าในนามของอสุรกายเนี่ยคนทำบาปตรงตกนรกเป็นอสุรกายกายไม่สมประกอบอ่ะ ฮะขนาดมันยังบาปอยู่ขนาดนั้นอ่ะ <laughs> ก็ลองคิดดูก็แล้วกัน จริงไหมล่ะนี่เราพูดถึงเรื่องความเชื่อเรื่องศาสนานะ คำว่าอสุรกายกายไม่สมประกอบ จริงไหมอันนี้กูเห็นมีฟันออกมาด้วย เหมือนหมูป่า ฮะ จริงไหม โอ้ยถ้ามันศักดิ์สิทธิ์จริงกูวิจารณ์อย่างนี้กูก็มันมากัดกูแล้วเนี่ย จริงไหมล่ะถ้าพูดถึงเรื่องจริงอ่ะ มันคงโมโหแล้วก็มากัดกูแล้ว จริงไหมล่ะ ถ้าศักดิ์สิทธิ์จริงก็นั่นเอาไปโน่นน่ะ แถวยูเครนรัสเซียน่ะ จริงไหมมันไม่จริงหรอกนะเป็นความเชื่อ เราจะเอาความเชื่อของตัวเองไปว่าคนอื่นหลวงตาไม่ได้ว่านะ อันนี้พูดถึงเรื่องความเชื่อ แต่สำหรับหลวงตาเนี่ย หลวงตาเชื่อในสิ่งที่ตัวเองทำ เขาจะวิเศษวิโสขนาดไหนหลวงตาก็ยังรักศาสนาพุทธอยู่ ยังรักพระพุทธเจ้าอยู่ นะ ยังรักเชื่อในพระธรรมคำสอนอยู่ เนี่ยเขาเรียกว่าพุทธ นะจริงไหมล่ะ ถึงจะเอาเงินมาจ้างสักหมื่นล้านจะให้กูเลิกนับถือศาสนาพุทธกูก็ไม่เลิกหรอก จริงๆ เราอย่าไปว่ากันเลยเขาจะศรัทธา ครูกายแก้วก็เอาตามสบาย จริงไหม ขนาดพรรคการเมืองอยู่ในประเทศไทยยังมีตั้งหลายพรรค ก็เห็นเลือกกันอยู่ไม่ใช่เหรอ ชอบใครชอบมัน จริงไหมใครชอบเพื่อไทยใครชอบลุงตู่ใครชอบก้าวไกลก็เลือกกันไป อันนั้นเรื่องการเมือง เราไม่ยุ่งเราเชื่อของเรา และหลวงตาก็ไม่มีสิทธิ์มีเสียงเพราะเราเป็นพระเขาไม่ให้ไปเลือกตั้ง จริงไหม เหมือนเขาลงสสเนี่ยอยู่ในเขตเนี้ยมีสสลงมา 3-4 คนก็มาให้กูช่วยทั้ง4คนนะ4พรรคนะ แล้วมึงทำยังไงล่ะพระจะทำยังไงแม้แต่ลงคะแนนเสียงกูก็ไม่ได้ลงไม่ได้ อย่างน้อยหัวคะแนนทำไมมันมาหากูอ่ะ อย่างเงี้ยกูก็ช่วยไม่ได้ จริงไหม
มันมีความเชื่อ
เขาเชื่อว่ากูต้องดลบันดาลให้มันมีคะแนนอย่างเงี้ยเหรอ
ครับ
อันนี้ความเชื่อของมัน เข้าใจไหมล่ะทีเนี้ย มา มันต้องไปสร้างลงพื้นที่อะไรมันจะดีกว่ามั้งไปมาหาพระจริงไหม อันนั้นเป็นเรื่องของความเชื่อ จริงไหม